โอเคครับผมก็อยู่กับผมเทหะนะครับผมอยู่ในช่องโฮจุนทาเคชินะครับวันนี้ผมจะไป ตีโรงเรียนกนกแล้วกันเอ๊ะหรือจะไปอินดีวะหรือจะไปบูรณะ บูรณพลหรือว่ายังไงผมยุ่ชื่นนะเดี๋ยวผมใส่ชุดให้ดู นี่โคตรตึงนะครับ ถ้าเป็นสไตล์ผมเวลาจะตีผมต้องถอดแว่นก่อน ถอดเท้าเพื่อให้มันวิ่งไวแล้วมันไม่เกี่ยวหรอกแต่ว่ามันเป็นสไตล์ผมไง โอเคมาก็รถคู่ใจนะครับ Lamborghini สีชมพูเปิดรถทุกทีต้องพังทุกทีเลยวะโอเคผมได้ไปแต่งรถมาแล้วนะครับ รัดเข็มขัดล็อกรถ เราจะไปตีโรงเรียนนี้กันนะครับ โรงเรียนอ่าบูแล้วกัน ไม่ใช่บูหรอกกนกหรืออะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แล้วล่ะโรงเรียนอะไรสีน้ำเงิน ผมอยู่สีดำนะใครอยากแบบอยากเจอก็เข้ามาเลยนะครับ อยากดักตบดักเกียร์อะไรก็แล้วแต่ ผมไม่เคยได้ว่า ตรงนี้อาจจะแหลกนิดนึงนะครับเพราะว่าคนมันเยอะแล้วมอสมันเยอะด้วยแล้วผมปรับภาพสูงด้วยก็อาจจะแหลกของผมไม่ได้แรงขนาดโอ้ย ไม่รู้ว่าในคลิปจะแหลกหรือเปล่านะแต่ผมเล่นผมก็แหลกอะแหลกเหมือนกันแหละก็ในคลิปน่าจะแหลกอะแหละ ค้างๆหน่อยนะครับ จอดเปล่า ไม่จอดวะมันไปไหนของมันวะ เพราะว่าคนเยอะแต่ตามไม่นี่ไปดีกว่า ไล่ฆ่าดีกว่า นี่ ไม่รู้จะตามทันเปล่าผมได้คิดแค่นี้เองร้อยแปดมันไม่แรงนะเท่าไหร่ผมไปแป๊บไปแต่งมาแล้วนะแต่มันก็ไม่แรงอะ มันไปไหนของมันวะ เชื่อมันดีกว่าเราไป เราไปแบบ ไปจัดการเลยดีกว่า ขออนุญาตไปล่าที่ เฮ้ยเขาตีกันเดี๋ยวเราต้องไปช่วยนะครับ ใช่โรงเรียนนี้เปล่าเขาตีโรงเรียนนี้เปล่าหรือว่าเขาไปตีโรงเรียนอื่น มาดูก่อนนะครับเรามาดูก่อนว่ามีคนอยู่เปล่า ไม่มีบูอยู่คนหนึ่ง จอดเปล่าจอดเปล่า เอาเปล่าเอาเปล่า อันนะผมสตีนซะด้วย ตามมาดิหนุ่ม ข้างนอกได้นะเว้ยข้างในไม่ได้เดี๋ยวมันลุมผม อันแน่ไม่กล้าน้องไม่กล้าเดี๋ยวผมลองไปดูกันนะครับว่าเขาอยู่โรงเรียนไหนกัน เราไปโรงเรียนนี้ เออผมลืมไว้นี่เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดู ทาแดมก็เป็นประมาณนี้นะครับมันเป็นเคล็ดลับนะครับอันนี้บอกกันไม่ได้นะครับถ้าน้องๆอยากรู้ต้องไปหาใน YouTube กันดูนะครับว่าทำอย่างไรนะครับถึงจะได้เป้ากลางจอนะครับผมมันเป็นแบบโคตรเท่อะ มันโกงนะมันไม่มันก็โกงแหละแต่ว่า ถึงมีไปมันก็ยิงไม่ค่อยโดนอยู่ดีครับทุกคน มาดูโรงเรียนนี้กันดีกว่ามันอาจจะแบบ ไม่ลื่นนะครับตรงนี้เพราะว่ามอดแม่งเยอะจริงนะครับ ดูก่อนโรงเรียนผมไปตีที่ไหน แต่ตอนนี้สีขาวผมนี่นำเลยนะครับมันไปตีกันตรงไหนวะ โอเคครับผมตัดมาตอนไม่ค้างแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเขาตีกันอยู่ตรงนี้หรือเปล่า มีป่าวะ ขั้นเนี่ย ก็ไม่มีนี่หว่า อันนี้โรงเรียนอะไรวะ อินเหรอ ก็ไม่มีนี่หว่า ผมว่าเขาน่าจะตีอยู่ประมาณ โรงเรียนผมหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ เดี๋ยวเราลองไปดูโรงเรียนแดงนะครับไปดูทั้งสี่โรงเรียนเลยว่าเขาตีอยู่โรงเรียนไหน มาแล้วมาแล้วไม่รู้ว่าอยู่นี่กันหรือเปล่านะ ตรงนี้ก็ไม่มีหรออันนี้เขาเรียกว่าโรงเรียนอะไรวะผมดูก่อน นี่ นี่บุอะไรอะ นี่บุรน อ๋อโรงเรียน บุรพาเหรอ เฮ้ยเอาใส่ช็อปต่อหน้านะ เอายังไงยังไงพี่บ่าว โอเคเดี๋ยวเราไปดูโรงเรียนเราดีกว่า ไปโรงเรียนเราง่ายๆเราจะยังไม่แบบบุกเดี่ยวนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ step ของเรา ถ้าเราบุกเดี่ยวเรามีแต่ตายแล้วก็โดนได้อยู่แล้วครับพวกนี้ชอบเป็นแบบนี้อยู่แล้ว มีใครมาหน้าโรงเรียนปะ เขาตีกันตรงไหนวะ เฮ้ยเขาไปตีกันตรงไหนวะ รถเขาเป็นไรอะ ฮัลโหลพี่รถเป็นไรอะ ฮัลโหลพี่รถเป็นไรอะ โหล โหลพี่พี่พี่ใจเย็นพี่รถเป็นไรอะ ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น รถเป็นไรอะพี่ เอาไอ้เฮียนี่ไม่ตอบเดี๋ยวกูเอาปืนยัดแม่งเลยซัด โอเคครับเขาไม่ตอบก็ช่างเรื่องของเขาแล้วเพราะว่าผมไม่ได้อะไรอยู่แล้ว คลิปนี้มาเน้นขี่รถเล่นครับผมว่าจะไปตี เอาเป็นบูแล้วกัน ผมคลิปนี้ขอเลือกบู ขนาดออกเมืองยังแรกเลยผมไม่เข้าใจว่าทำไมเป็นถึงแรกอย่างเลยครับ คลิปนี้ผมขออนุญาตเลือกบูนะครับทุกคน เอาไปเส้นทางนี้แล้วกัน ไปประมาณนี้แหละครับเหมาะเจาะดีมั้งไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันจะไปคนเดียวดูซิว่าจะเก็บได้หรือเปล่าแต่เพราะว่าคงเป็นไปไม่ได้หรอก ถ้าเป็นไปได้ก็คือโหดนะครับโอ้ยอะไรวะ เมื่อกี้ผม เก็บอะไรให้ซะแล้ว มีอะไรปะวะไม่มีดอก เจ้านาย โอ้ชิบหายแล้วผมจะออกได้ไหมเนี่ยโอเคออกได้สวย โอเค ได้เวลาบุกเดี่ยวแล้วครับทุกคน ฮัลโหลครับพี่ชายฮัลโหลครับ ไปไหนครับเนี่ยพี่ชาย ผมจะไปตีบูอะ พี่อะ
ไหนนะ
ผมจะไปตี
ไปไหนนะ
ผมจะไปตีบูพี่อะ
ที่ไหน
ก็เนี่ยโรงเรียนเนี่ยกนกเลยพี่
ไปดิปะ
ไป เอาเป็นว่าให้มันรู้ไปเลยนะครับว่าใครเป็นใครนะครับ มันจะมีมากสักเท่าไหร่แต่ว่า ผมไม่รู้หรอกว่าเขาจะมีหรือเปล่าแต่ว่าผมรับ หาดูก่อนสถานการณ์ โรงเรียนมีเปล่า เฮ้ย มีนี่ว่าเฮ้ยสวยที่อย่างนี้สวยสวย ไม้มา เราจะไปเอาดอกไม้ออกหน่อยครับมีบูตัวเดียว อยู่ใส่วะมึงออกมานี่ดิ โอ้โห โหสุดยอดมากครับพี่ ผมปั๊มพี่แล้วกัน ฝีมือโคตรเอาอะตีทีเดียวร่วงเลยสุดยอด มันเริ่มกลับกันมาแล้วพี่เอ้ยโรงเรียนเรานี่ว่าใช่ปะวะ เขาน่าจะไปเก็บหมดเลย พี่แทนคุณไม่ใส่ช็อปมันไม่ผิดกฎเหรอพี่ พี่พี่ พี่ไม่คิดไม่ผิดกฎเหรอพี่แทงคนไม่ใส่ช็อปอะ
อ๋อตรงหนังสือไม่เป็นไรมั้ง
อ๋อ โอเคครับโอเค คือไอ้ที่ถ้ากูถือปืนเมื่อไหร่เนี่ยมันไม่ไปเลยนะเว้ยตรงๆเลยถ้ามันดูดิเออใช่ป่ะเดินเออมากเลย เหมือนติดอะไรไว้อะแบบ
ไปไหนต่อไปไหนต่อ
พี่จะไปไหนต่อ เอาเป็นเราซ่อมรถก่อนเลยกัน แป๊บนึงนะครับพี่
ไปด้วยได้เปล่า
ได้ครับได้ได้ได้ เราไปตีโรงเรียนนี้ก็ต่อเลยนะครับมีรุ่นพี่มาด้วย ผมว่าพรุ่งนี้น่าจะได้ลงคลิปวันนี้ไม่น่าเลยลง ถ่ายไว้แต่พรุ่งนี้ตัดต่อ โอเค ตรงนี้อาจจะแลกหน่อยนะครับนี่ไง เฮ้ย ใครวะนะ เดี๋ยวลองดูก่อนครับว่าอยู่กี่ตีนถ้าอยู่เยอะอันนี้ก็ เฮ้ยไม่กี่ตีนไม่กี่ตีน เอาวะ เฮ้ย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 เอาเฮ้ยเอา มึงไอสัตว์เหลือหน่อยสัตว์ เอ้าไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
ไอ้น้องไปไกลน้องน้องน้องพี่เฉิดเองน้อง
เรียบร้อยครับตายโอเคครับจบคลิปครับทุกคนปะทะกันทุกทีแมปไม่โหลดนะครับแล้วกูแหลกด้วย มันไม่ปีนไว้สัตว์เป็นเหี้ยอะไรไม่ปีนแล้วครับลูกพี่ โอเค โอเคปีนแล้วนะครับ ปะทะทุกทีแมปผมจะหลุดนะครับ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลื่อนเลื่อนเลื่อนไอ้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  เฮ้ย มันไม่เข้าใจเลย อย่าโดนหัวกูก็พอ โดนสวย เฮ้ยเหี้ยเลือนนี่ยังไงนะ อย่าไอสัตว์อย่าลุกอย่าลุกกูขอร้อง อย่านะเว้ยอย่าลุกนะเว้ย ไม่ล้มวะ นี่ไง ใส่แม็กไปเหลือสองเม็ด โอเค ลงไปเปล่าลงไปเปล่าลงไปเปล่าไอตัวนี้ยังไง การปะทะทุกทีต้องมีการแลกเกิดขึ้น โอ้ยโอ้ยจากไหนวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยมันแหลกอะมันมองไม่เห็น มันมองไม่เห็นนะ กูไม่รู้แล้วใครกูไม่รู้เป็นใคร ขึ้นบนรถขึ้นบนรถ ช่วยกันตีเพื่อนมองไม่เห็นวะ ไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็นเลยเลยครับ
ได้ตอนคอนเสิร์ต
คือผมมองไม่เห็นแบบกระหนกไม่เห็นเลยนะเว้ย ไหนวะไหนวะ ไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนวะสัตว์มองไม่เห็นไง นั่นคือประเด็นว่ากูมองไม่เห็นแล้วมันแหลกด้วย คือเข้าไปในโรงเรียนแล้วตอนนี้ สัตว์เกือบแตกไอ้สัตว์
เอาไปออกมาออกมาออกมา
ไอ้เหี้ยมึงเป็นสั่งมึงก็อ่านอะไรเนี่ยมึงเก่งเกินแล้วเนี่ย
ชื่นออกมาชื่นออกมา
ครับพี่ครับลูกพี่ครับครับครับ ครับพี่
มาเร็วๆกระดกดีเพื่อนเร็วๆ
ผมไม่เข้าใจอ่ะเขาเขารีบไปไหนของเขาอ่ะ ไปแล้วกูแหลกคลิปหายตอนนี้ ไปแล้วเว้ย ผมไม่รู้แล้วว่าใครเป็นใคร เอาเอาเอาหือลือเทล่าพี่แก โอ้ยซัด เอาขึ้นมาพี่สุดหล่อ
ลงเพื่อนตีอยู่เพื่อนตีอยู่เพื่อนตีอยู่
โอ้โหผมมองไม่เห็นแมปอะไรเลยพี่
อ่าใช่พอคนเยอะแมปมันจะหาย
มองไม่เห็นแบบโรงเรียนอื่นด้วยอ่ะมองไม่เห็นใครเลยอ่ะเห็นพี่คนเดียวอ่ะ
เอาเหรอ
ใช่ใช่ใช่
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปไปฟรีลีให้
โทษโทษโทษ sorry sorry มองไม่เห็นมองไม่เห็น ไม่รู้ละกูจับได้กูตีกูหวดไอ้สัตว์กูหวด กูคือลือยังวะ โอ้ยโอ้ย มองไม่เห็นอะไรเลยมองไม่เห็นอะไรเลย เฮียแบบกูมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับตอนนี้ ตอนนี้เกิดการที่มองไม่เห็นอะไรเลยเกิดขึ้นเลยครับตอนนี้ ชิบหายแล้วพี่บ่าวพี่บ่าวทั้งหลาย ของผมจะระเบิดหรือไม่อันนี้ขึ้นอยู่กับเซิร์ฟนะครับ ซัดกูเอากูเอาเลยกูเอาเลยกูเอาเลยกูบอกแค่นั้นแหละ โป๊ะ เป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้ว สัตว์นี่เลื้อน นี่ไง
จอก
ไม่รู้แล้วกูโม้กูเห็น ทุบหมดทุบหมดทุบหมดเว้ยทุบหมดเว้ยพี่น้องมองไม่เห็นอะไรกันเลยเลย ผมมองไม่เห็นใครเลยครับสุลอ เห็นแล้วเห็นแล้ว ตอนนี้เห็นแต่ทะเล อันเวิ้งว้าง
เยอะเลยอ่ะ
ไปไหนครับลูกพี่เจ้านายไปไหนกันครับเจ้านายเจ้านายว่ามาเลยครับเจ้านาย ขอเหอะไอ้เหี้ยเนี่ยขอเหอะ ยังไม่ถอดครับมันยังขึ้นอยู่เลยนะ มาถอดก็ถอดไอ้เหี้ย
ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
กลับบ้านเลยเลยพี่ ผมมองไม่เห็นอะไรเลยพี่ เห็นแต่แบบอันเวิงว้างอันไกลโพ้น
เอาก่อน
สารวง
ขึ้นเลยพี่หนีพี่หนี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  โหดเกิน โหดเกินครับโหดเกิน โอเคครับหายหลักแล้วครับทุกคน แต่กูถือปืนทุกทีกูเป็นอย่างนี้ทุกทีนะครับ มาแล้วผมอะ มีอะไรมีอะไรครับ ขนาดนี้แมปของข้ายังไม่โหลดอีกเลยนะครับ ต้องใช้ จี พี เอส แล้ว โอเคครับผม ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้นะครับคงจะดุเดือดกันมันพอตัวนะครับน่าจะสะใจวัยรุ่นหลายคนนะครับผม ผมอาจจะไม่ไม่ค่อยได้ทำอะไรนะครับเพราะว่าผมแบบ ผมไม่ได้เซียนเรื่องการต่อสู้ในเกมนี้เท่าไหร่เพราะผมแบบ หายไปแบบหลายปีมากเลยนะครับสำหรับเกมนี้ก็กลับมาเล่นให้ทุกคนดูแล้วให้แบบหายคิดถึงนะครับว่าช่องผมนี่ ดังมาได้ก็เพราะว่าได้เล่น ไฟท์เอ็ม มาเหมือนกันนะครับผมโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ